เอาละครับกลับเข้าสู่รายการคู่แมนแฮนด์แซบนะครับในช่วงที่นี้นะฮะเป็นช่วงที่สี่ของรายการนะครับช่วงนี้นะครับเราจะนำศิลปินนะฮะมาทักทายมาพูดคุยถึงเส้นทางการเป็นนักร้องของเขานะครับว่ามีเส้นทางอะไรกันบ้างแล้วก็มีผลงานเพลงอะไรกันบ้างในช่วงคุยแซบแซบครับ
อย่างที่บอกกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับกับอีกหนึ่งศิลปินคุณภาพของวงการลูกทุ่งนะครับเรียกได้ว่าตลอดเส้นทางนะครับกว่าที่จะมาเป็นศิลปินนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับและวันนี้ครับความฝันของเขาสำเร็จแล้วนะครับกับการได้เข้าไปอยู่และก็ก้าวไปอยู่ค่ายยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งค่ายของวงการลูกทุ่งไทยนั่นเองนะครับและตอนนี้ครับเขาพร้อมที่จะมาพูดคุยและก็คุยกันแบบแซ่บๆมันๆกันกับพวกเราทั้งหมดกับในคู่แมนแฮนด์แซบแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้กับต้น
อืม ครับ
ธนภัทรท็อปไลน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดี
อ่
บสวัสดีคร
ครับพี่ต้นคร
า
ับ
ับ
พี่ต้นทักทายคุณผู้ชมกันก่อนเลย
ผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชมรายการอยู่คู่แมนแฮนด์แซบเลยนะฮะผมนะผมกับต้น ธนภัทรนะครับในสกัดท็อปไลน์มิวสิก
นี
ครับผม่
นะฮะสวัสดีปีใหม่พี่ต้นด้วยปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ อ๋อปีใหม่ก็คือมันอาจจะสวนกระแสนะปีใหม่ไปปฏิบัติธรรมมาฮะ
อ่า เนี่ยโอ้โหสวดมนต์ข้ามปีไง
อ๋อ สวดมนต์กัน
ใช่ก็คือบวชบวชถือศีลแปดสี่วัน
เออ นี่ปีใหม่พี่เบียร์ไปไหนมา
ครับผม
ผมมีงาน
อ่าที่ไหนที่ไหน
หลายที่
อ่า
นะครับจัดรายการปกติ
ครับ
อ่า
นะครับแล้วก็ไปไปทำบุญด้วย
อ่า
เออก็คือทำครบไง
ครับ
ทำทุกอย่างเลย
ทำบุญด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง
ทำแล้วเหรอเนี่ย
<laughs>
เออ
เบลครับหน้าพี่ไม่เหมือนกับคนทำบุญใช่ไหมครับเบลครับ <laughs> อ่ะ
มันดูหมองคล้ำไงไม่รู้ อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะมาถามพี่ต้นนิดนึงนะฮะเส้นทางการเป็นนักร้องเนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
มีเส้นทางเป็นแบบไหนฮะ
โอ้โหจริงๆมันก็การดำเนินมันเหมือนกันนะกับนักร้องทั่วๆไปก็คือมีการมีความฝันก่อนอันดับแรกมีความฝันก่อนแล้วก็มุ่งมั่นนะครับไปตามฝันเจออุปสรรคบ้าง
ครับ อืม ครับ
นะฮะเจอหลากหลายเลยนะครับในในในเส้นทางของนักร้องนี่ครับ
อืม
อืม
ถึงจะบอกว่าถ้าน้องๆที่ดูอยู่เนี่ยแน่นอนครับว่าเราต้องมีเป้าหมายก่อน
ครับ
เป้าหมายชัดเจนว่าเราอยากเป็นนักร้องที่มีคุณภาพอ่า
อืม
อ่า
แล้วก็สำคัญคือต้องใจรัก
เออเหมือนเราตั้งเป้าไว้เหมือนความฝันเราตั้งไว้เราจะเดินไปถึงเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เรามีความฝันแล้วแน่นอน
นะ ครับ ถูกต้องฮะ ใช่ ถูกต้องครับก็
มุ่งมั่นตั้งใจและก็
เออ
ถูกต้องฮะ
ทำความฝันนั้นให้เป็นจริงนะ
ครับ
อ่า
ครับค่อยๆเดินไประหว่างทางเดินอาจจะมีอุปสรรคมากมาย
โอ้ครับฮะ
เราก็ต้องฝ่าฟันก้าวมันผ่านผ่านมันไป่ให้ได้นะครับทีนี้
ใช
ก่อนอื่นต้องบอกกันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าก่อนที่จะมาเป็นนักร้องนะครับจริงๆแล้วต้น
อืม
ธนภัทรนะครับไม่ได้มีอาชีพนักร้องเลยนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ถูกต้องนะครับก่อนหน้านี้ทำอะไรกันมาก่อน
ก่อนหน้านี้ก็คือขายผักครับเอ้ยไม่ใช่นะ
เอาจริงๆนะครับ
ชงชงชงมาซะนะ
เออ
อันนะฮะก็คือก่อนหน้านี้ก็คือทำเขาเรียกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านยาแผนปัจจุบัน
อื
นะครับผมก็คือเป็น
อ๋อ
ม
เภสัชกรนะครับคือเราเปิดร้านขายยา
ครับ
นะฮะผมแล้วก็ทำธุรกิจด้านขายยาแต่ว่าคนเราต้องมีฝันอ่าเมื่อวิชาชีพเราสำเร็จละเราตั้งเป้าเราโอเคละทีนี้เราก็ต้องอยากสร้างฝันของเรา
อ๋อ ครับ
ตามฝันเราว่าเราอยากเป็นอะไรนะฮะ
อืม
ครับ
แต่จริงๆเราใจรักคือเราร้องเพลง
แล้วเวลาอยู่ในร้านขายยาเนี่ยคือร้องเพลงเคยร้องเพลงให้ลูกค้าฟังไหม
บ่อยฮะบ่อยบ่อย
ยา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 
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
เชิญมากินยา มาเร็วๆไวๆ
ผมว่า เดี๋ยวจะมา
เอ๊ะเหมือนเด็ก
ยาเม็ดใหญ่โตโต
เหมือนเหมือนครูอนุบาลอย่างเงี้ยไม่รู้นะฮะ
พี่ต้นครับ ว่าแล้วจัดยาให้พี่ผมหน่อย
<laughs> พี่เตรียมมาแล้วเนี่ยว่าตอนนี้เบียร์เขางานเยอะไงฮะงานเยอะ
คือสมองสมองไปหมดแล้วผมว่านะ
อ่างานเยอะงานเยอะนะฮะเขาต้องแบบเดี๋ยวพี่ต้องให้ยาแล้วครับผมต้องให้ยา
เออ
เออ
ถึงเวลาให้ยาแล้ว
นิดหนึ่งนะครับขอยาใจคนจนได้ไหม
ฮะ โอ้โห
อืม
ไปนู่นเลยครับผม
เออสักนิดหนึ่งก็ยังดีอ่ะทีนี้นะครับก่อนหน้านี้อย่างที่บอกกันว่าเป็นเภสัชกรนะ
ครับผม อืม
ครับ
ครับแล้วก็ก้าวมาสู่การเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ครับ
ครับ
เริ่มต้นมาจากตรงไหน
อ่าจริงๆเราเริ่มต้นร้องเพลงเราจำความได้ว่าตั้งแต่สมัยมัธยมอ่าเราร้องเพลงมาเรื่อยๆประกวดที่ไหนนะจนมาเรียนปริญญาตรีแล้วก็ประกวดต่างๆนานารวมถึงรวมถึงตอนที่เรียนปริญญาโทด้วย
อ๋อ ครับ อืม
นะฮะ
อืม
แต่ว่าความมุ่งมั่นที่เป็นนักร้องจริงเนี่ยเราก็ร้องทั่วๆไปตามงานวัดหรือว่าตามสถานที่เขาจัดการประกวดขึ้นมาสมัยพี่นะ
อืม
<laughs> ต้องพูดสมัยพี่ก่อน
ครับ
อืม
นะฮะแล้วทีนี้นะครับก็คือเราประกวดเสร็จหลากๆหลายเลยแต่ว่ามันยังไม่ได้เข้าวงการ
ครับ
นะฮะจะมีรายการหนึ่งนะครับที่เราเป็นเรารู้สึกว่าเรามี Facebook สมัยนั้นนะครับผมเราก็ใช้ Facebook เป็นประโยชน์นะครับโดยเข้าวงการโดยบอกตรงเลยว่า
ครับ
แน่นอนว่ารายการนี้เป็นคนพาพี่เข้าวงการเลยนะฮะตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็นโครงการ
อ่า
แอล พี เอ็ม Thailand นะฮะนะโดยโดย
อืม
เอ็ม เจ นะครับน้อง เอ็มเจ
อืม
นี่จัดโครงการประกวดเพลงธรรมทานขึ้นมานะฮะโดยให้คนที่ใช้ Facebook นี่นะครับผมที่เป็นประโยชน์เนี่ยครับร้องเพลงแต่ว่าในคอนเซปต์ของ
ครับ
แอล พี เอ็ม จะมีเพลงธรรมทาน
อืม
หลายคนสงสัยนะครับว่าแอล
อ่าฮะ
พี เอ็ม Thailand นี่คืออะไรนะครับ
ครับ ครับผม
เออแอล พี เอ็ม Thailand คุณผู้ชมครับก็คืออ่าเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับที่
ลูกเป็นลูกทุ่ง กลุ่มกลุ่มหนึ่งที่นำศิลปินมีจิตอาสา
นำศิลปินถูกต้องจิตอาสา
ครับ
ครับ
นะครับเป็นโครงการที่ช่วยเหลือสังคมโดยตรงเลยนะครับก็เป็นนำทีมโดย
ครับ อ่า
ดีเจ เอ็ม เจของเรานี่เองนะครับก็
ใช่ครับผมวสันต์เขื่อนแก้วสุดยอดนะฮะ
อ่า ก็เลยก็เลยได้ไปร่วมโครงการตอนนั้นพี่ต้นประกวดร้องเพลงเบียร์ได้ไปเป็นกรรมการด้วย
ครับ ฮะ <laughs> ถ้าพูดตรงๆคนนี้ก็คือพาเป็นคนเอาเข้าวงการนะเพราะเขาเป็นคนให้คะแนนด้วยนะ
เออ เออ
สมัยต้องพูดสมัยนั้นนะ
ต้องเป็นสมัยนั้น
สมัยนั้นสมัยนั้นแล้วก็มีนักโอ้นักร้องมาเยอะเป็น
ครับ
เวทีที่มีผู้ผู้ตัดสินมากกว่านักร้อง
ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ
โอ้โหศิลปินดังมาเต็มผู้สื่อข่าวมาหนังสือพิมพ์มากันเพียบ นักร้องมาอยู่สิบคนกรรมการประมาณสามสิบ
อ่า
เออนักร้องเข้ารอบกันตอนแรกเขาก็แข่งกันใน Facebook นะครับจนมาเหลือผู้เข้าแข่งขัน
ครับ ครับ ฮะ
สิบ คนสุดท้ายนะครับแล้วก็มาประกวดกัน
ครับ ครับ
ตอนนั้นพี่ต้น
ครับ
ได้รับรางวัลอะไร
ตอนนั้นก็คือคัดมาจากยี่สิบจากสิบเหลือเหลือห้านะฮะตอนนั้นก็คือว่าพอห้าคนเนี่ยก็คือเป็นคนที่เขาเรียกว่ารางวัลที่สี่
อืม ครับ อืม
ได้รางวัลที่สี่แต่ก็ได้ทำเพลงกับกลุ่มกลุ่มนี้
สี่สี่ ใช่แล้วก็พอดีก็หายเงียบไปเดือนนึงเลยนะเราก็เออเราคงว่าคงเหมือนกับรายการทั่วไปที่เราประกวดมาแล้วเงียบหาย
ครับ ครับ
อืม
โอ้เหมือนกับฟ้าเปิด
อืม
นะฮะ เอ็ม เจ เลยให้เลขา
อืม
โทรไปว่าเข้าเข้ามาอัดเพลง
ครับ
นะโครงการคือเพลงเพลงเป็นแนวธรรมทานแหละ เป็นเพลงลักษณะของแบบให้แง่คิดเกี่ยวกับเรื่องของศีลนะฮะ
อืม ครับ
นะครับแปลว่าเพลงแหล่คนชูแหล่เจ้าชูแหล่คนชู
อ๋อ
แหล่แหล่คนชู้
มันน่าน่าแหละแหล่คนชู
แหละคนชู้
อืม
ใช่มีสี่คนก็คือเอาที่คนที่ไม่เข้ารอบแล้วก็คนที่อยู่ใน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 รอบ
ในโครงการ
โครงการแหละมามารวมกัน
อ๋อ
และเป็นครั้งแรกเลยที่พี่ได้ได้ได้เข้าสู่วงการลูกทุ่ง
คือได้มีโอกาสที่ได้
ครับ
ใช่ได้ออกทีวีได้ห้องอัดได้ไปเจอคนนู้นคนนี้แต่แต่รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นนะครั้งแรกเลยนะก็เป็นก็ต่อมาก็เรื่อยๆขึ้นมาเข้าสู่นะฮะจนถึงปัจจุบันนี้
เข้าห้องอัดได้ออกทีวี
อ๋อถามนิดนึงครับปกติเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยร้องเพลงแนวไหนฮะ
นะครับ คือตัวจริงๆของพี่เป็นคนอีสาน
อีสาน
นะฮะแต่ว่าเราไม่เคยร้องเพลงอีสานมาก่อนเลย
เออ
นะเพราะร้องเพลงลูกทุ่งตลอดลูกทุ่งแท้แล้วประกวดร้องเพลงก็จะประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะฮะ
อีสานแบบนี้ไหม I will survive Hey hey เพลงนี้ไหมพี่ต้น
<laughs> ไม่ใช่แล้ว เออเออไม่ใช่ไม่ใช่แล้วครับเพลงอันนั้นมันเพลงอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ไม่ใช่เหรอ
ผมว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งตอบคำถามดีกว่าจ่ายยาก่อนดีกว่า
เออ
<laughs> เชิญเชิญรับ
เออ
ยังไม่
ยาช่องสองฮะรับยาช่องสอง
ยังไม่จบเรื่องยานะเออ
ยังฮะ
ครับผม
ตอนก็คือร้องในแนวอีสานส่วนมากแล้วเป็นเป็นคนที่ชอบร้องแนวอีสานอยู่แล้ว
ใช่
เออ
จริงๆถามว่าชอบไหมตอนนั้นแบบว่ามันร้องไม่ได้เขาบอกว่ามันไม่เหมือน
อืม
ครับ
นะแต่ว่าเราพยายามจะร้องแล้วก็ยิ่งหมอลำยิ่งลึกนะแต่จะร้องเพลงแนวประกวดแนวลูกทุ่งแท้ๆของยอดรักของก๊อตของอะไรเนี่ยฮะมาแต่พอดีทีนี้เอ๊ะเราไม่เป็นไรเลยว่าเวลาเราไปหน้าเวทีทำไมเขาขอเพลงเราแล้วก็มาร้องเพลงมันก็เพี้ยนอะเนาะแล้วก็แบบว่าไม่ไม่ไม่
อืม อืม
คือจริงๆแล้วพี่ต้นเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนอุดรธานี
เป็นคนอุดรแต่ว่าพอเวลามาร้องเพลงใน
ครับ ครับ
ในภาคกลางก็เป็นปกตินี่แหละแต่พอไปร้องเพลงในแนวอีสานคนอีสานบอกว่ายังไงบ้าง
เป็นปกติฮะ เขาบอกว่ามันไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมมันไม่คือ
แต่ทีนี้เราว่าเอ๊ะไม่ได้เราเราเป็นคนที่ว่าเราเป็นคนอีสานแล้วเราก็เลยมีการฝึกฝน
ครับ
ฝึกฝนร้องหมอลำ
อืม
หมอลำร้องเพลงลูกทุ่งโดยเอาอาศัยแบบว่าเป็นแบบศิลปินที่เราชื่นชอบแล้วก็เพื่อนร่วมสังกัดเพื่อนร่วมค่ายเพลงต่างๆนานาเอามาเขามาฝึกร้อง
ครับ
อืม
อาจจะปัจจุบันนี้ก็เออก็สามารถก็น่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละแล้วก็เป็นอีสานเต็มตัว
เออก็แสดงว่านี่แหละนะครับมันเป็นที่มาของนี่เลยเขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะครับ
ร้องเพลงร้องหมอลำ ครับ ครับ ใช่ครับพยายาม
ถูกต้องครับ
<laughs>
อ่า
แล้วแต่เลยเอาที่สบายใจเลย
เอาสบายใจคือคือบอกตรงนะฮะปกติเขาจะมีครูนะเป็นครูเรามีครูนะครูเพลงต่างๆนะที่ว่าเราสอนร้องเพลงเนี่ยเราจะต้องไปมีอาจารย์มาสอนใช่ไหมฮะของพี่นี่เนี่ยฮะครูยูเลยฮะครู
เออ ครับ
อืม
YouTube นี่แหละฮะ
ยูทูบ
ถูกต้องฮะนั่งทั้งวันแหละครับกินข้าวไปก็ฟังฟัง
นี่ไงเขาเรียกว่าครูพักรักจำ
ฟัง ใช่ฟังจากการเอื้อนการอะไรของเขาการเอ๊ะเขาร้องประมาณนี้นะฮะ
นะฮะ ครับ
เราก็เลยว่าเออรู้สึกว่าเราฝึกไปฝึกมาเราก็เริ่ม
เริ่มได้
ออกทำมาหารับประทานได้
เออ นะครับ
อืมนะ
อ่า
นี่น้องอาร์มนะครับน้องอาร์มแฟนคลับของเรานะครับ
ครับ
ถามกันมาว่าพี่ต้นมีศิลปินต้นแบบคือใคร ไม่ต้องตอบว่าเบียร์คิมหันหรอกนะครับ
อ๋อ <laughs> เอาช่องสาม
ครับ
เชิญอย่ารับยาช่องสาม
ไปครับ
เออใครเอ่ยพี่ต้น
<laughs> เออไม่ไม่เป็นไอดอลนะก็ถือว่าเป็นคนพาเข้าวงการนะฮะ
อา
คือถ้าเป็นแนวของลูกทุ่งนี่ต้องเป็นยอดรักสลักใจแน่
ครับ นี
อืม
นอนนะฮะแต่ถ้าเป็นอีสานคือมนแคนแก่นคูน
่ โอ้โฮ
อืม
สุดยอดทั้งนั้นเลย
นะครับผมก็คือ สองคนนี้ถือว่าเป็นครูเลยนะเป็นครูเลยพี่มนแคนเนี่ยแก่นคูนเนี่ยถือว่าเป็นครูเลยก็ได้พี่เพชรเนี่ยเพราะว่าเราเราเราฟังเราหลับตาเราฟังจากการเอื้อนของเขา
ครับ อืม
ส่วนครูยอดรักสลักใจเนี่ยก็คือเราประกวดร้องเพลงแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับ
เพราะวันนี้คนเขาคนเขาล่ารางวัลเหมือนกันคนนี้
อา
อืม ก็เป็น เป็นไอดอลคนเดียวกันเนาะ
เออใช่ใช่เพราะว่าส่วนมาก
แอลยอดรักสลักใจก็เป็นไอดอลของนักร้องประกวดทั่วฟ้าเมืองไทยแหละ
คน ใช่ผู้ชายลูกฝ่ายชายต้องนี่เลยครูแอลยอดรักสลักใจ
ครับ อืม
นะฮะ
แน่นอนเลยนะครับ อ่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยทำเพลงมาแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ออกมา อ่า ตอนนั้นพอ อ่า แอล พี เอ็ม ได้ทำเพลงให้นะครับ แล้วพี่ต้นก็
ครับ
อ่า มาอยู่กับที่ไหนต่อ
ก็หลังจากที่คือต้องบอกว่าในในเขาเรียกว่า แอล พี เอ็ม นั่นคือกลุ่มของของศิลปินเรานี่ก็บอกว่าเราฟรีฟรีอิสระหมายถึงว่าเมื่อเรามีโครงการเรากลับสามารถกลับมาร่วมงานกันได้
ถูกต้อง
นะก็คือเราเปิดใจนะฮะคือว่าเราต้องเปิดใจคุยกัน
อืม
อืม
ก็พอดีก็ได้เข้าไปสู่อีกค่ายหนึ่ง
ครับ
ก็ทำเพลงรวมกลุ่มกันอยู่ ห้า หก เจ็ด คนก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็สักพักก็ย้ายมาอีกค่ายหนึ่ง
อืม
อืม
นะฮะก็ประสบความสำเร็จในอีกระดับหนึ่งเหมือนกันแต่นั้น
ครับ
อืม
เริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเราค่อน
แฟนคลับเริ่มรู้จักแล้วอืม
อ่าเริ่มรู้จักแล้วคนเขารู้จักเราในลักษณะของแนวเพลงแล้วแล้วก็บุคลิกภาพหรือว่าแนวทางไหนนะเริ่มมีแฟนคลับมากขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับผมแล้วก็พอสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือเราเราก็ในการโยกย้ายเข้ามาสู่สังกัดค่ายใหญ่ นะ
อืม
ครับ
ฮะชื่อ
ทีนี้ต้องถามก่อนเลยนะครับว่า
ครับ
ได้เข้ามาอยู่ในค่ายใหญ่ค่ายนี้ท็อปไลน์ได้อย่างไรใครชักชวนมาหรือว่าเราเข้าไป
ครับ ครับ
test เสียง
คือจริงๆผู้ใหญ่เขามองเห็นเราตั้งนานแล้วนะครับผมแล้วก็แล้วก็มีต้องต้องต้องขอบคุณในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมนะฮะก็คือผู้บริหารคือเจ้าของท็อปไลน์ไดมอนด์
อืม
อืม
นะที่ที่ให้โอกาสผมนะฮะแล้วก็แล้วก็มีผู้จัดการนะครับผู้จัดการที่เขาชักนำแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นการแนะนำลองไปสิประมาณนี้ฮะ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยลอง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 เข้าไปดูนะฮะแล้วก็มีมีการฝึกงานนะพอเข้าไปได้แล้วก็สามารถฝึกงานตามศิลปินหลักๆเช่นนกน้อยคุณแม่นกน้อยเสียงอีสาน
อืม
นะครับแล้วก็หมอลำบัวพันธ์ทังโส แล้วก็หมอลำซิ่งเด่นชัยแพรวพราว
ครับ
คือเป็นการไปฝึกงาน
อืม
นะเขาให้เราไปฝึกงานฝึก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 นะ
คือการฝึกงานนี่หมายถึงว่าเราไปร้องเพลงตาม ตามคอนเสิร์ตต่างๆเลยครับของนักร้อง
คือไปร้องกับเวทีเขาเลย
อ๋อ
ขึ้นเวทีเสียงอีสานเลยถือว่าเป็นความภูมิใจของครอบครัวเลยนะฮะเพราะว่า
อืม
เท่าคนอีสานเขาจะรู้ว่าเสียงอีสานเนี่ยจะแบบว่าเวทีใหญ่มาก
อืม
อลังการนะครับแล้วก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็ไปดูตามหมอลำซิ่งต่างๆเขาจะให้ขึ้นไปร้องเป็นการโปรโมทโปรโมทตัวเองนะฮะนะฮะก็ถือว่าเข้ามาเนี่ยถือว่าคุ้มค่า
อืม
คุ้มค่าจริงๆแล้วก็ถือว่าตามสุดฝันละ
อืม
จะไปต่อไง ตอนนั้นพี่ก็ไม่สนละแต่ว่าพี่คิดว่าเออพี่เข้ามาสู่ฝันสูงสุดแล้วว่าเออเราการเป็นศิลปินนะฮะ
สุดท้ายแล้วความสามารถนะครับ
ครับ
อ่า บวกด้วยความมุ่งมั่นพยายามของพี่ต้นนะครับ
ฮะ
ทำให้ตอนนี้ก้าวมาอยู่ในสังกัดท็อปไลน์
ใช่ครับ
อย่างแท้จริงเลย
ใช่ครับก็เป็นศิลปินนะฮะตอนนี้ก็ออกปฏิทินทุกอย่างก็คืออยู่ในสังกัดท็อปไลน์แล้วก็ช่วงนี้ก็มีผลงานเพลงที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาดูเราอยู่ว่าเรา
อา
เราฟังจากเสียงเราแนวไหนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็
ครับอืม
ควรจะหาเพลงประมาณไหนนะฮะก็จะได้เป็นเพลงตอนนี้ก็ได้
อืม
เรียกว่าอาจารย์อาจารย์เพชรสารัตน์
อืม
นะฮะก็คือตอนปกติเวลาร้องเพลงพี่จะไม่แต่งตัวอย่างนี้นะ
อืม
เพราะตามสไตล์ก็คือเราเราหมอลำเราต้องมีเพชร
ปกติ อ๋อ
ต้องมีเพชรแวววับมีอะไรมาเต็มแต่วันนี้คือคอนเซปต์เพลงเรา
อ๋อหน้าเดี๋ยวหน้าพี่ต้นนี่เป็นเพชรหมดเลยไหม
ขึ้นเวที ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
เพชรเพชรเฉพาะชุด
อ๋อเพชรเฉพาะชุด
เออ
ต้องย้ำเฉพาะชุดนะครับ
นะครับ เพชรเฉพาะชุด
ไปงานนี่ต้องต้องดูดีๆนะ
นะฮะ
เออ
คนหาว่าเป็นพระเอกลิเก
เออไม่จริงๆแล้วหมอลำเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับลิเกนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ ถูกเวลา
เออ
เวลาแต่งชุดเนี่ยนะ
เวลาพี่ไปไหนนี่นะก็คือเวลาลงรถไปเวทีโอ้โหรีบระยับแวววับปิ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแม่คงแม่ค้าคนจะเห็นแล้วนะ
ครับ เออ
เออ
นะแต่ว่าตอนนี้ไปก็คือปกติเขาเขาก็เฉยเฉย
อ่า
อื ม
แต่ว่าแต่ว่าก็คือคอนเซ็ปต์ก็คือเราตามเพลง
ครับ
ดีแล้วครับไม่เอาเพชรมานะครับ วันนี้นะครับ เอ
อ่ะถาม
อะไรอะไรนะ
อ
นิดนึงครับอยู่ที่
จะขอเด็ดสักเม็ดสองเม็ดนะครับ
เอาไปขาย
เอาไปขาย
อ่ะถามนิดนึงฮะอยู่ค่ายท็อปไลน์มาเนี่ยมีผล
เออ
ครับ
งานเพลงมาแล้วกี่ผลงานเพลงฮะ
อืม
เพิ่งเข้านะฮะเพิ่งเข้าสังกัดได้ไม่นานนี่เองแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราใช้เพลงเก่าที่เราอยู่สังกัดของเราเก่าก่อนสามารถร้องได้นะฮะเพราะเป็นลิขสิทธิ์ของเราต้องย้ำ
ครับ อืม ครับ
อ๋อ
ก่อนนะครับว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเราทั้งนั้นเลยนะครับไม่ไม่ไม่มีการที่ว่าเหมือนกับข่าวในว่าต้องแบบว่าไปขโมยลิขสิทธิ์เขามา
ครับผม อืม
เพลงที่เอามาร้องคือเป็นลิขสิทธิ์ของเราเลย
อืม
ครับ
นะครับก็มามาปรับแล้วก็มาใช้ร้องในที่สังกัด Topline Music นะครับแล้วก็เพลงใหม่เนี่ยก็คือ กำลังทำตอนนี้ก็น่าจะกลางเดือนนี้ออกมาแน่นอนนะครับ
ครับ
แสดงว่าเพลงจากท็อปไลน์เนี่ยเร็วๆนี้ได้ยินกันอย่างแน่นอนเลยนะครับส่วน
ครับกลางเดือนนี้
พูดถึงเพลงที่ทำให้แฟนคลับแฟนเพลงนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมรู้จักกับต้น ธนภัทรเนี่ยคือเพลงอะไร
ก็ต้องพูดเลยเกิดแล้วต้องเป็นเพลงมักสาวฟิลเลอร์
มักสาวฟิลเลอ่ร์
ใช เพลงนี้ดังนานนะดังข้ามปีหลายปีเพราะว่าจริง
อืมอืมอืม
จริงเพลงนี้มัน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 ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับในสังกัดก่อนนะแล้วก็มาสังกัดนี้ก็คือมันจะเพิ่มความรู้จักมากขึ้น
ครับ อืม
อืม
โดยจะมีเราจะมีช่องทางทางทีวีของเรานะครับ YouTube เราและแฟนคลับก็รู้สึกเพิ่มมากขึ้นก็เป็นเป็นที่รู้จักนะฮะเพลงมักสาวฟิลเลอร์ที่คนค่อน
อืม ครับ
อืม
ข้างจะรู้จักนะฮะ พอสมควร
ฟันเลอร์ฟันเลอร์นี่มันคืออะไรครับ
ฟิลเลอร์ฮะ
อ๋อฟิลเลอร์นะครับ
ฟันนี่คือ ไปพวกเราพาไปโรงพยาบาล
ฟันเลอร์
อ๋อฟัน
ผมว่า ผมว่าไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลเข้าวัดเลยดีกว่า กู้ยากฮะ
เขาเรียกฟิลเลอร์นี่คือตัวที่เติมเต็มนะครับ
ใช่ครับก็คือจริงๆ
เออ
เออ
เนี่ยก็คือเราเราพูดเรื่องของการแพทย์เบาๆสั้นๆนิดนึงนะครับมันจะมีสารสองตัว
เออ
อ่า
เออ
นะฮะที่สามารถแต่งเติมแต่งเติมให้สภาพผิวพรรณเรา
นี่คุณหมอคุณหมอ
การสร้างคอลลาเจนขึ้นมามีสองสารคือโบท็อก
ครับ อา
โบท็อกกับฟิลเลอร์
อืม
อืม
แต่ฟิลเลอร์นี่คือที่เอามาร้องเพลงมาถึงว่าเป็นเพลงแต่ว่าปัจจุบันสาวสวยแต่ก่อนเราไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเขาภาษาชาวบ้านขี้เหร่ขนาดไหน
เออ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 
ถูกป่ะฮะเราเจอเขาโอ้งั้นๆแต่พอเขาไปฉีดฟิลเลอร์ขึ้นมาเอ้ยมัน
ครับ
สวยขึ้น
เปลี่ยน สวยขึ้นเรากลับที่แบบไม่ชอบกลายเป็นว่าเอ้ยเรารักว่ะเรารักผู้หญิงคนนี้ทำไมโอ้โหดูดีมากเลย
อืม
อืม
ทำไมแบบ
เนี่ยพี่ต้นเหมือนน้องทีมงานเราคนนั้นน่ะ
ฮะ
ครับ
อ๋อที่เขาบังนี่ใช่ไหม
นั่นน่ะนั่งนั่งอยู่น่ะเออไปฉีดไปฉีดฟิลเลอร์ได้จะสวยขึ้นไหม
ผมว่า
อ๋อ
ลักษณะเนี่ยไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์อะ
อ๋อที่เขาเขากระดานบังหน้าใช่ไหม
เออ นั่นแหละ
ผมว่า ผมว่าหมอถ้าใส่ยาฟินน่าจะฉีดสารเคมีเข้าไป
โอ้โอเคโอเคโอเค
โอ้โห
ไม่โอ้
อ่ะโอเค วันนี้พี่ต้นนำเพลงอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง
เออ
ครับ
ครับ
ก็จะมีอยู่สองเพลงนะครับก็แน่นอนเลยเพลงแรกก็คือเพลงที่เรารู้จักคือเพลงเดี๋ยวหัวร้อน
อืม
เออ
เพลงมักสาวฟิลเลอร์
ครับ
นะครับแล้วก็ผลงานที่สองก็คือเพลงรักจบแต่ลบบ่ได้อันนี้เป็นแนวหมอลำเลย
อ
หมอลำ
นะครับผม
า
เลยนะครับ
แนวหมอลำเลย
อ่ะได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพร้อมกับโชว์ชุดพิเศษนะครับจากต้น
ครับ อืม
ธนภัทรท็อปไลน์นะครับรับรองครับว่าโชว์ต้องแซ่บต้องจ๊าดกันอย่างแน่นอนเลยนะครับช่วงนี้ทิ้งท้ายกันด้วยสองบทเพลงนี้เลยหนึ่งผลงานเพลงจากหลิวอารดาครับปัทโท
ครับ ต่อเนื่องกันแบบติดๆเลยนะฮะ จากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ของน้องใบเฟิร์นสุทธิยากับผลงานเพลงอยากเจอคนจริงใจ
ช่วงหน้ากลับมาโชว์แซ่บๆครับ
ครับ